Honda Jazz หนึ่งจุดห้า V Manual ปี สองพันห้า หายากที่สุดครับ สายซิ่งสายแต่งต้องรีบจัด คันนี้ตัดสดเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ รถจอดอยู่บางบัวทองครับ รถเดิมๆ สวยๆ ใสๆ ครับ คู่มือครบพร้อมโอนเลย เครื่องยังเดิมครับ ไม่ได้แต่งเครื่องนะครับ แต่สเกิร์ตรอบคันมีล้อแม็กแต่งมาให้ด้วย นี่แหละครับ ลงตัวสุดๆ ครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับ ใครที่ชอบความแรงนะครับ เปลี่ยนเกียร์ฉับไว ก็มาเล่นตัวเกียร์ manual แบบนี้เนี่ย หาไม่ค่อยมีแล้วนะฮะ ตัวนี้สภาพนางฟ้าสุดๆ พร้อมใช้พร้อมขับขี่ ที่นี่ดูแลเช็ครถ แล้วก็ดูแลหลังการขายให้พร้อมมากที่สุดครับ กับรถคันนี้ส่งมอบให้กับลูกค้าอย่างประทับใจ ใครสนใจด่วนๆครับ ต่างจังหวัดก็ออกได้ ที่ไหนก็ออกได้ จัดส่งให้ได้ ส่วนไฟแนนซ์นะครับมาพูดคุยกันก่อนครับ เครดิตอะไรยังไง เดี๋ยวเราหาวิธีการจัดไฟแนนซ์ให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ใครที่พร้อมตัดสดก่อนมาก่อนได้เลยนะครับ ที่นี่นะครับดูแลแน่นอนครับ ต้องบอกว่าสุดจริง ที่ไหนออกยากๆครับ ที่นี่ง่ายสุดแล้วนะครับ กับศูนย์รวมรถมือสองรถบ้านฝากขาย สวยๆเลยใสๆกับแจ๊สตัวนี้ครับ ต้องบอกว่า rare item สุดๆ ใครหาอยู่ใครตามหาอยู่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ ซื้อสดพูดคุยราคากันได้นะครับเพื่อนๆ เอาที่ชอบเอาที่ใช่นะครับ ตั้งมาแบบนี้ก็ไม่แพงจนเกินไปนะฮะแต่ว่าถ้าลดได้เราก็ช่วยให้ท่านสามารถจบกับรถนี้ได้อย่างแน่นอนครับ โทรมาเลยครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ วิดีโอคอลก็ได้ครับถ้าอยู่ไกล ส่วนใครอยู่ใกล้บางบัวทอง นัดหมายกันไปดูรถได้เลยนะครับ